สวัสดีครับ ผมชื่อพิชากรพุ่มพยุงครับ ตอนนี้เรียนอยู่คณะศิลปศาสตร์เอกจิตวิทยานะครับ วันนี้ก็จะมา ทำการสอนการทำโจทย์ การทดสอบสมมติฐาน ทั้งแบบประชากรกลุ่มเดียวกับแบบ2กลุ่มนะครับ จะเป็นยังไงก็เชิญรับชมครับ ครับ เราก็จะมาเริ่มกันที่โจทย์ข้อแรกเลยนะครับ เป็นโจทย์การทดสอบสมมติฐานค่าสัดส่วนกรณี1กลุ่มประชากร นะครับ เป็นยังไงเราก็มาดูกันเลย โจทย์ข้อแรกนะครับ ผมจะอ่านโจทย์ให้ฟังก่อน โจทย์มีอยู่ว่าอาจารย์ท่านหนึ่ง เชื่อว่าอย่างมากที่สุด 10% ของนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ชั้นปีที่ 1 ที่เป็นเพศหญิงเนี่ยเคยเข้าใช้บริการสถานบันเทิงรอบๆมหาวิทยาลัย เพื่อทดสอบความเชื่อดังกล่าว จึงสุ่มตัวอย่างนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ปี 1 ที่เป็นเพศหญิง มาทำแบบสอบถามจำนวน 100 คน ปรากฏว่ามี 14 คนบอกว่าเคยเข้าใช้บริการสถานบันเทิงนี้ จากข้อมูลที่เก็บรวบรวมมาเนี่ย จงทดสอบความเชื่อของอาจารย์ท่านนี้ที่ระดับนัยสำคัญ 0.05 นะครับ โจทย์ให้ทดสอบความเชื่อของอาจารย์ เราก็ มาเริ่มทำกันเลย <coughs> เริ่มจากขั้นที่ 1 นะครับ คือการกำหนดสมมติฐาน กำหนดโดยใช้ H0 กับ H1 นะครับ H0 แล้วก็จะให้เป็น P เท่ากับ นี่ไปดูตรงนี้โจทย์ให้มา 10% 10% ก็คือ 10 ส่วน 100 10 ส่วน 100 ก็คือ 0.10 นะครับ และ H1 เนี่ย จำไว้นะครับว่ามันจะขัดแย้งกับ H0 เสมอเนี่ยสองอันเนี้ยมันจะ แย้งกันตลอด เครื่องหมายมันก็จะแย้งกันนะครับ ส่วนตัวเลขก็คือเหมือนเดิม นะครับ ได้สมมติฐานมาแล้ว เราก็มาต่อกันที่ขั้นที่ 2 ขั้นตอนที่ 2 นี้ก็คือการพิจารณาเลือกตัวสถิติที่ใช้ในการทดสอบนะครับ เราก็จะพบว่า พารามิเตอร์ของประชากรเนี่ยคือค่าสัดส่วนของประชากร 1 กลุ่ม เราใช้ สถิติ Z เป็นตัวทดสอบ ขั้นที่ 3 คือการกำหนดระดับนัยสำคัญ และหาอาณาเขตวิกฤต เดี๋ยวผมจะวาดกราฟให้ดู เขากำหนดระดับนัยสำคัญมาเท่าไหร่ นี่ 0.05 เราก็ไป หา ค่า z ที่เป็นอาณาเขตวิกฤตนะครับ ซึ่งผมก็ไปเปิดตารางหามาแล้ว อันนี้ z มันก็จะอยู่ตรงนี้ 1.645 นะครับ ครับ อันนี้คือ อาณาเขต วิกฤต นะครับ คือส่วนนี้ นี่ตั้งแต่ตรงนี้เป็นต้นไปคืออาณาเขตวิกฤต ซึ่งเราก็จะใช้ ทดสอบสมมติฐานนั่นเอง เราก็ต้องไปหา ค่าสถิติทดสอบจากข้อมูลก่อน เป็นขั้นตอนที่ 4 นะครับ ขั้นตอนที่ 4 คือ คำนวณค่าสถิติทดสอบ จากข้อมูล เราก็ต้องย้อนไปดูข้อมูลที่เขาให้มาหรือที่โจทย์ให้มาเนี่ย เราต้องการ n เขาให้มาเท่าไหร่ นี่ไง เพศหญิงที่สุ่มมา เขาเอามา 100 คน นะครับ ต่อไป p hat คืออะไร ก็คือ ตัวที่เขาสมมุติมาแล้วเกิดเหตุการณ์นั้น ก็คือ เหตุการณ์ที่เพศหญิง เคยเข้าใช้สถานบันเทิงนะครับ ก็คือ 14 นี่อยู่ตรงนี้ ต่อไปค่า p นะครับ ก็คือนี่ สัดส่วน 0.10 โอเค เราก็จะมาเข้าสูตรกันเลยนะครับ z เท่ากับ p hat อันนี้เขาเรียกว่า p hat นะครับ ก็คือเหมือนหมวกก็เรียกว่า hat ลบ p root โอเค อันนี้คือสูตรของมันนะครับ ผมก็จะคิดต่อโดยการแทนค่าลงไปเลย เดี๋ยวนะครับ ผมเขียนผิด ไอ้ตรงนี้ มันต้องเป็น 0.14 โอเค โอเค นะ แทนค่าง่ายๆครับ ตามนี้เลย ก็แทนลงไป เราก็จะได้ ผมคิดมาแล้วได้ 1.33 นะครับ ซึ่งเราจะนำค่านี้มาคิดต่อในขั้นตอนที่ 5 คือการเปรียบเทียบค่าสถิติทดสอบ ที่คำนวณได้กับค่าวิกฤต จากตารางค่า z ที่ระดับนัยสำคัญเท่ากับ 0.05 เรารู้ว่ามันมีค่าเท่ากับ 1.645 เดี๋ยวต้องเขียนกราฟก่อนนะครับ นี้ 1.45 ก็คืออยู่ตรงนี้ 1.645 นะครับ นี่คืออาณาเขตวิกฤต แล้วค่า z ที่ได้จากการคำนวณล่ะ ค่า z ที่ได้จากการคำนวณเราหามาแล้ว เท่ากับ 1.33 นะครับ ก็จะตกอยู่ประมาณตรงนี้ละกัน 1.33 คือค่าที่ได้จากการคำนวณนะครับ ซึ่งมันตกอยู่ในอาณาเขตของ S0 นะครับ อันเนี้ยคืออาณาเขต S0 การที่มันตกในอาณาเขต S0 เนี่ยทำให้เราสามารถสรุปได้ว่า สัดส่วนของนักศึกษาหญิง นักศึกษาธรรมศาสตร์ ชั้นปีที่ 1 เพศหญิง ที่เคยเข้าใช้สถานบริการ ไม่มากกว่า 0.10 ซึ่งก็คือ 10% นั่นเองนะครับ ที่ระดับนัยสำคัญเท่ากับเท่าไหร่ โจทย์ให้มา 0.05 นะครับ ซึ่งเราก็คิดได้แล้ว เราก็สรุปตามนี้นะครับ ก็จบข้อแรกครับ ครับเรามาต่อกันด้วยตัวอย่างโจทย์การทดสอบสมมติฐานค่าสัดส่วนกรณี 2 กลุ่มประชากรนะครับ ก็นี่ครับ โจทย์เดี๋ยวจะอ่านให้ฟังนะครับ ผู้ผลิตโฟมล้างหน้าบริษัทแห่งหนึ่ง โฆษณาว่าได้คิดค้นโฟมสูตรใหม่ ซึ่งมีคุณสมบัติช่วยลดสิวได้ดีกว่าสูตรดั้งเดิม โดยทดลองให้โฟมสูตรใหม่ แก่วัยรุ่นจำนวนหนึ่ง แก่วัยรุ่นกลุ่มหนึ่งมี 80 คนนะครับ และให้โฟมสูตรดั้งเดิมแก่วัยรุ่นกลุ่มที่ 2 ซึ่งมี 80 คนเท่ากัน หลังจากนั้นก็ให้กลุ่มตัวอย่างทดลองเนี่ยได้ใช้โฟมเป็นประจำทุกวันเป็นระยะเวลาหนึ่ง ก็พบว่าวัยรุ่นกลุ่มที่1เนี่ยจำนวน 64 คนหน้าใสขึ้นสิวน้อยลง และวัยรุ่นกลุ่มที่ 2 จำนวน 56 คนหน้าใสขึ้นสิวน้อยลง ท่านคิดว่ามีเหตุผลเพียงพอหรือไม่ที่สรุปว่าโฟมสูตรใหม่ให้ผลในการลดสิวได้ดีกว่าโฟมสูตรเก่านะครับ เราก็จะมาทำกัน ลืมให้ระดับนัยสำคัญนะครับ เอาเป็น ให้ระดับ นัยสำคัญ เท่ากับ 0.05 แล้วกันนะครับ โอเค เราก็ มาเริ่มทำกันเลยนะครับสำหรับวิธีทำ อันดับแรก เราก็ต้องแทน P1 กับ P2 ก่อนนะครับ ผมก็จะให้ P1 คือ สัดส่วน ของวัยรุ่นที่หน้าใสขึ้น เป็นกลุ่มแรกนะครับ ให้ P2 คือ สัดส่วน ของวัยรุ่น ที่มีหน้าใสขึ้น เมื่อใช้โฟมสูตรเก่า แล้วเราต้อง แทน อะไรอีก มาดูซิว่าโจทย์ให้อะไรมาบ้าง โจทย์ให้ วัยรุ่นกลุ่มที่ 1 มี 80 คน อันนี้คือ N1 นะครับ กลุ่มที่ 2 80 คน อันนี้ก็ต้องเป็น N2 เขียนเลย N1 เท่ากับ 80 นะครับ N2 เท่ากับ 80 เช่นกัน เท่ากัน มาดู ค่า F1 F2 นะครับ นี่โจทย์ก็ให้มาแล้ว F1 ของกลุ่มที่ 1 ก็คือ 64 คน ส่วนกลุ่มที่ 2 F ก็คือ 56 คนนะครับ คราวนี้เราก็มาหาสัดส่วนกันเลย P1 P2 นะครับ สัดส่วนของวัยรุ่นที่หน้าใสขึ้นเมื่อใช้โฟมสูตรใหม่ ก็อันนี้มาคิดนะครับ 64 ส่วนด้วย 80 เป็นสัดส่วนก็คือ 0.8 นะครับ ส่วนกลุ่มที่ 2 ก็เอามาคิดเหมือนกัน 56 ส่วนด้วย 80 ก็จะได้สัดส่วนเป็น 0.7 นะครับ ต่อมา เราก็จะเริ่มเข้าสูตรแล้วนะครับ P0 เท่ากับ N1 คูณ P1 บวก N2 คูณ P2 ส่วนด้วย N1 บวก N2 นะครับ ซึ่งไอ้ N1 คูณ P1 เนี่ย จริงๆแล้วมันก็คือค่า F นั่นเองที่คิดไปเมื่อกี้นะครับ แล้วก็จะ แปลงเป็นสูตรใหม่ก็คือ F1 บวก F2 ส่วนด้วย N1 บวก N2 นะครับ แล้วก็แทนค่ามาเลย เมื่อกี้ค่า F1 ก็คือที่โจทย์ให้มาก็คือ 64 นะครับ บวกด้วย F2 56 ส่วนด้วย N1 ให้มาเท่ากันกับ N2 ก็คือ 80 ทั้งคู่นะครับ ก็คิดเลย ได้ 120 เป็น 160 อันนี้ก็จะ หารกัน ผมหารมาแล้วได้ 0.75 นะครับ แล้วเราก็จะมาคิดต่อ เนื่องด้วย 1 ลบ P0 เนี่ย เท่ากับ 1 ลบ นี่ P0 ได้มาแล้ว คือ 0.75 ครับ ได้เท่าไหร่ ได้ 0.25 เราก็จะมาเริ่มคิดกันเป็นขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนแรกคือตั้งสมมุติฐาน ขั้นตอนที่ 1 ตั้งยังไง ก็คือมี S0 กับ S1 นั่นเอง S0 ก็คือสัดส่วนของวัยรุ่นที่หน้าใสขึ้นเมื่อใช้โฟมสูตรใหม่ เท่ากับสัดส่วนของวัยรุ่นที่หน้าใสขึ้นเมื่อใช้โฟมสูตรเก่า ก็แทนไปครับเป็น P1 เท่ากับ P2 ส่วน S1 เนี่ยก็จะไปแย้งกับ S0 เสมอนะครับ แล้วก็เขียนตรงข้ามกัน ขั้นต่อไป ขั้นที่ 2 คือหาค่า z แล้วเราก็ได้ปุ๊บก็จะไปที่ขั้นตอนที่ 3 คือหาอาณาเขตวิกฤต ซึ่งเดี๋ยวผมจะคิดให้ดูนะครับ อาณาเขตวิกฤตเนี่ย เราต้องรู้ก่อนว่าระดับนัยสำคัญเขาให้มาเท่าไหร่ จากโจทย์นะครับ เขาก็กำหนดมา 0.05 ก็ เขียนไปครับ ระดับนัยสำคัญ หรือตัวย่อนะครับ ก็คืออัลฟานั่นเอง เท่ากับ 0.05 เป็นการทดสอบ ทางเดียว นะครับ คือมีหางเดียว ผมก็คิดมานะครับ ได้ ค่า z อัลฟาเนี่ย เท่ากับ 1.645 นะครับ เพราะฉะนั้น อาณาเขต วิกฤตเนี่ย ก็จะได้เป็น z มากกว่าหรือเท่ากับ 1.645 นั่นเอง เดี๋ยววาดกราฟให้ดูก่อนดีกว่า นี่ครับ z ก็อยู่ตรงนี้นะครับ โอเค นะครับ อันนี้คืออาณาเขตวิกฤตนะครับ ต่อไปเลยดีกว่านะ เพื่อความรวดเร็วก็จะมาที่ขั้นตอนที่ 4 กันเลย ขั้นตอนที่ 4 นะครับ คืออะไรก็คือคำนวณค่าสถิติ เราจะคำนวณยังไงก็ต้องใช้สูตรอีกนั่นแหละครับ สูตร z p1 ลบ p2 ส่วนด้วย root p0 คูณด้วย1ลบ p0 คูณด้วย1ส่วน n1 บวก1ส่วน n2 นะครับ อยู่ในรูททั้งหมด ก็คิดออกมาแทนค่า p1 คืออะไร นี่เราก็คิดไว้แล้วใช่ไหม 0.8 ลบ p2 ก็คิดไว้แล้ว 0.7 แล้วก็แทนค่าในรูทครับ p0 ก็คิดไว้แล้วก็คือ 0.75 1ลบ 0.75 ได้ 0.25 นะครับ โอเค แทนเสร็จปุ๊บก็คิดเลยออกมา ผมคิดไว้แล้วนะครับ ได้ 1.46 โอเค ซึ่งเราก็จะมาวาดกราฟให้ดู อีกทีนะครับ ว่ามันเป็นยังไง กราฟที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้ครับ นี่คือค่า z 1.46 เราคิดได้ เพราะฉะนั้นค่า z ก็จะตกอยู่ที่ตรงนี้ คือ 1.46 นะครับ แปลว่าอะไร แปลว่าค่า z เนี่ย ไม่อยู่ในบริเวณอาณาวิกฤต อันนี้คืออาณาวิกฤต สรุปได้ละ เราก็จะมาทำการสรุปที่ข้อ 5 เป็นขั้นตอนสุดท้าย เราก็บอกได้ว่าค่า z ที่ได้จากการคำนวณเนี่ย เท่ากับเท่าไหร่ ก็เขียนไปครับ ได้มา 1.46 จึงยอมรับ S0 นะครับ เราก็จะมาเขียนสรุป ให้เขาอีกที โจทย์ถามว่า ท่านคิดว่ามีเหตุผลเพียงพอหรือไม่ ที่สรุปว่าโฟมสูตรใหม่ให้ผลในการลดการเกิดสิวได้ดีกว่าโฟมสูตรเก่า แล้วก็สรุปไปเลย โฟมที่ผลิตใหม่ให้ผลในการรักษาสิวได้ไม่ดีไปกว่าโฟม สูตรเดิมที่ระดับนัยสำคัญ 0.05 นะครับ โอเค เสร็จแล้วครับ ครับ ก็ขอจบการบรรยายแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ สวัสดีครับ